สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนราศีกุมภ์ด้วยนะคะ ตาหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า เรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้ในเดือนมีนาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ มาเช็คพลังงานกันนะคะ อืม อืม Temperance ค่ะ แปดดาบ อัศวินถือดาบ เก้าดาบ แปดไม้เท้า ตาเปิดเพิ่มนะคะ เก้าดาบ ทั้งแปดดาบ ทั้งเก้าดาบ อัศวินถือดาบ อืม ราชินีถือเหรียญ สิบดาบ เก้าเหรียญ ห้าดาบ ห้าดาบคืออะไร โอเค ห้าดาบคือหกถ้วยและเดอะซัน ตารู้สึกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงบางเรื่องกับคุณขึ้น แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า คิดลบ เป็นกังวล คิดถึงคนอื่น มากกว่าตัวเอง รวมถึงใจร้อนด้วยนะ ตอนเนี้ยคุณเปลี่ยนแปลงไปเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยอะ ที่แบบ ไม่ได้เป็นคนเดิมอะ เปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆ มีความใจเย็นมากขึ้น มีการศึกษาเกี่ยวกับการรักตัวเอง การจบบางเรื่องที่เป็น character เดิมๆ เป็นตัวตนเดิมๆของคุณนะคะ รวมถึงอาจจะมีบางเรื่องที่ ที่คุณเคยเป็นแปดดาบเก้าดาบ อัศวินถือดาบ รวมถึงสิบดาบอันเนี้ย แปดเก้าสิบเลยนะ คุณน่าจะโดนคนอื่นทำร้ายมา ทางด้านความรู้สึก ถ้าไม่ใช่ทางกายภาพนะ การโดนตบตีอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่แบบนั้นน่ะ ก็คือความรู้สึกที่คุณโดน เพื่อให้คุณรู้ว่า คุณคือคนที่รักตัวเองมากที่สุด ไม่ต้องให้ใครมารัก แต่คุณเนี่ยแหละ คือคนที่รักตัวเองได้จริงๆ คุณอาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ กับใครบางคนก็ได้ที่ไม่ได้แปลว่าคู่รักนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกัน อืม ของคนที่แบบ พี่น้องกันก็ได้ คนที่ต่างอายุกัน แต่การทะเลาะครั้งเนี้ย มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ก็คือว่าเกาะแต่ก่อนไม่เคยรักตัวเองก่อนอะ ตอนเนี้ยคุณรักตัวเองมากๆ คุณมองเห็นว่าคุณมีดีอะไร คุณมองเห็นว่า คุณเจ๋งขนาดไหนอะนะคะ เพราะฉะนั้น คุณอยากจะเป็นเดอะซัน คุณอยากจะพบเจอความสำเร็จ คุณไม่ได้ไปโฟกัสกับความรู้สึกไม่ดีละ แต่สิ่งเหล่านี้ที่มันขึ้นมา มันอาจจะเป็นอดีตของคุณที่ มันเจ็บจริงๆอ่ะ คุณอยากจะบอกดาวว่า จริงๆบางเรื่องอ่ะ คุณก็ยอมรับแหละว่า คุณเนี่ยแหละเป็นคนที่ดึงดูดคนรอบข้าง หรือคนที่ไม่โอเคเข้ามาในชีวิต เพราะว่าคุณอาจจะมีความเชื่อแบบบางอย่างอะนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ที่ไม่โอเค หรือไม่เคยยอมคนเลย แต่กลายเป็นว่าการที่คุณมีพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป มีการรักษาสมดุลของคุณเองให้มันดีมากขึ้นน่ะ ด้วยการที่บอกรักตัวเองเสมออะ ด้วยการที่โฟกัสถูกจุดอะ มันกลายเป็นว่า คุณมีความสุขมากกว่าเดิมพันเท่าเลยก็ได้อะ นี่คือพลังงานของคนราศีกุมนะคะ แล้วเรามาดูกันซิว่า เรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้ในเดือนมีนาคม จะเป็นเรื่องอะไรคะ ให้รื่นน่ะ อืม สิบไม้เท้า เนี่ย ราชาถือเหรียญเมื่อกี้ เมื่อกี้ราชินีถือเหรียญใช่ไหม อืม นี่ราชานะจ๊ะ เจ็ดถ้วย อ๋อ เจ็ดดาบ อืม รู้เลยเนี่ย เจ็ดเจ็ด น้องตาก็ชอบเลขเจ็ดเหมือนกัน The World ค่ะ คุณคือคนที่เหนื่อยมากๆ ในเดือนมีนาคมอ่ะ สิบไม้เท้าอันเนี้ย คือการที่คุณน่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด การสร้างภาพจินตนาการ การฝึกส่งแรงสั่นสะเทือน การเห็นภาพมันไม่เท่ากับการที่คุณรู้สึก คุณฝึกอยู่ลับๆด้วย ไม่ได้บอกใครเลย คุณรู้สึกว่า ฉันจะทำให้คนอื่นเห็นว่าฉันน่ะทำได้ ฉันจะทำความฝันอันเนี้ย เป็นจริงได้ ให้เขาเห็นไปเลยว่าฉันมี reference นะ ฉันดึงดูดเรื่องเงินอยู่ ที่จะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อของชิ้นใหญ่คุณมีแปลนอยู่ละ คุณกำลังฝึกสร้างภาพจินตนาการ ฝึกการใช้กฎแรงดึงดูดทั้งๆที่ ในแต่ละวันน่ะคุณก็เหนื่อย แต่คุณก็เอาเรื่องเนี้ย มาเป็น priority ด้วย ถ้ามันสำคัญคุณรู้แล้วว่า มันจะต้องอยู่ใน ตารางประจำวัน คุณฝึกอยู่ทุกวันนะคะ เห็นเลยอะว่าคุณทำเรื่องนี้แบบไม่บอกคนอื่น คุณอยากจะให้รู้ไปเลยว่า ถ้าฉันจะดึงดูดอะสมมติ คุณจะดึงดูดการไปต่างประเทศ การโยกย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศหรือ การที่อยากจะมีชีวิตใหม่อะ คุณรู้สึกว่ามันเริ่มต้นจากตัวของคุณเอง ถึงแม้ว่ากายคุณเหนื่อยมากนะ แต่ใจคุณสู้สุดๆเลย แล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่า เรื่องนี้มันจะปรากฏ ให้คุณเห็น จะมีสัญญาณบางอย่างให้คุณรู้แล้วว่า เธอมาถูกทางแล้วนะ จักรวาลอยากจะบอกว่า คุณมาถูกทางแล้วนะ อย่างเงี้ย โลกที่ไม่เหมือนเดิม ที่คุณสร้างสรรค์ด้วยตัวของคุณเองได้ สุดยอดเลยอะ อืม เห็นไหม ใครอยากจะแต่งงานคะ ใครอยากจะมีความมั่นคง เกี่ยวกับการงานก็ได้นะ ออกมาทำธุรกิจของตัวเองก็ได้ ตอนนี้คุณอาจจะจับทั้งงานหลักงานเสริมควบคู่กันไปด้วย แล้วคุณมีความมั่นใจด้วยนะว่า เนี่ย คิงประกบด้วยคิงว่าคุณสามารถทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้ คุณชัดเจนมากๆ แน่วแน่ ถือดาบไว้ในมือว่าเออ ฉันทำได้ I can do it อ่ะ ฉันทำได้แน่นอน ฉันเก่งอย่างเงี้ย The Chariot ไม่ยอมแพ้จ้ะ ขับเคลื่อนด้วยจิตด้วยนะ อืม ใช้จิตทำงาน ร่วมกับกาย ทำให้คุณทำงานง่ายขึ้น ทำให้คุณได้อะไรมาง่ายมากขึ้น คุณรู้ว่า ถ้าคุณอยากจะเจอกับ The World ของคุณ หรือว่าโลกของคุณที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป ราชาถือเหรียญของคุณที่ความมั่งคั่งเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณได้อะ คุณต้องเริ่มจากการ โปรแกรมความคิดของคุณใหม่ เชื่อให้ได้ว่าคุณเป็นเศรษฐี เชื่อให้ได้ว่าคุณมีความมั่นคงอยู่แล้ว มันจึงเป็นการบังเกิดว่าฉันจะทำเรื่องเนี้ยให้มันกลายเป็นจริง และให้เขารู้กันไปเลยว่าฉันทำได้นั่นเองนะคะ อืม มีแต่ราชาขึ้นมาน่ะคุณสุดยอดเลยอ่ะ ไม่มีราชินีด้วยนะ ราชาถือไม้เท้าหก ถ้วย อืม ตารู้สึกว่า คุณจะกลายเป็นปรมาจารย์ <laughs> การใช้ความลับกฎแรงดึงดูดก็ได้นะคะ หรือบางเรื่องอ่ะ ที่คุณแอบซุ่มทำอยู่อ่ะ งานของคุณ โปรเจกต์ลับๆของคุณน่ะ มันจะก่อกำเนิดนะคะ ให้คุณได้เจอกับเรื่องที่ดีมากขึ้น เหมือนกับถ้าสมมุติก่อนหน้านี้ไม่มี passion เลย passion คุณ drop คุณเหนื่อย คุณล้า สมองคุณล้า คุณไปต่อไม่ไหวอ่ะ passion คุณกำลังกลับมาละ วนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง โลกที่มันไม่เคยโอเคอ่ะ มันจะวนโลกที่มันโอเคมาไว้ในมือคุณ เพราะคุณเปลี่ยนจิต เพราะคุณเปลี่ยนความคิด การจูนจิต การตั้งจิตอะไรแบบนี้นะคะ อืม แล้วมีอะไรอีกคะ สนุกเปิดไปเรื่อยๆ แปดไม้เท้า ราชินีถือดาบ อ่า ราชินีมาแล้ว อัศวินถือดาบ อัศวินถือไม้เท้าด้วยนะ มุ่งหน้าไปหาอัศวินถือ เด็กถือไม้เท้า เริ่มต้นใหม่จ้า เห็นไหม สเตรนท์น่ะ ใต้สำรับมา มาลุ้นกันนะคะ ใต้สำรับ ชึบ เห็นไหม ก้าวหน้าแน่นอน ไม่มีก้าวหลังสำหรับคนราศีกุมนะคะ คุณจะก้าวกระโดด พูด พูดคำว่าก้าวกระโดดก็นึกถึงแกลกระดอดนะคะ Wonder Woman ที่ชื่อเรียกยากมาก น้องตาก็ไม่รู้ว่าน้องตาเรียกถูกหรือเปล่า เอาจริงคุณจะกลายเป็น Wonder Woman เหมือนกัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะกลายเป็นกัปตันอเมริกา ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องที่ดี แล้วก็เรื่องที่ไม่ดีอ่ะ คุณน่ะก้าวหน้าไปโลดแน่นอนนะคะ รวมถึงเนี่ย ขึ้นตรงกับราชาถือดาบอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม ใครอยากมีคู่ คุณคือคู่ที่เหมาะสม คู่ที่คล้ายๆกัน อืม รวมถึงจะได้เริ่มต้นงานใหม่ ถ้าคุณรองานอยู่ อยากจะได้ไปอัพเงินเดือนที่ใหม่ คุณจะได้ทำเช่นกัน คุณจะได้รับความแข็งแกร่งในบางเรื่อง ที่คุณอาจจะไปขอพรไว้ก็ได้ หรือขอความแข็งแกร่งของฉันให้ย้อนกลับมาหาฉันใหม่ได้ไหม นะคะ คุณก็จะได้รับเช่นกัน อืม ใครอยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ การพัฒนาตัวเองอ่ะ คุณจะได้เริ่มลงคอร์สเรียนในเดือนมีนาคมนะคะ อาจจะเป็นคอร์สพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ หรือเป็นคอร์สที่คุณ ไม่คิดที่จะเรียน แต่มันปิ๊งแวบมาให้คุณไปเรียนอะไรแบบเนี้ย ลงเลยจ้า อย่างเงี้ย จักรวาลส่งสัญญาณมาละ อันนี้ใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆนะคะ คุณก็อาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในเดือนมีนาคมเช่นกัน เพื่อ ชีวิตของคุณที่มันจะก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง ปีนขึ้นไปสู่ความก้าวหน้าหรือเรื่องที่คุณรอคอยอยู่อะ ถ้าคุณอยากจะไปต่างประเทศนะ มีพลังงานของคนที่อยากไปต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วรอบางเรื่องอยู่อะ คุณจะได้รับสัญญาละ คุณจะได้รับความชัดเจนเช่นกันนะคะ อืม นี่คือสิ่งที่คนราศีกุมจะได้รับในเดือนมีนาคมนะคะ ได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มสร้างโลกของคุณใหม่นะคะ ที่มันจะเป็นโลกที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะคะ เชื่อมั่นกับตัวเองให้เยอะๆว่าคุณมีศักยภาพ คุณคู่ควรกับทุกสิ่ง เชื่อว่าดีชีวิตของคุณก็จะดีเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่สุขี อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัว เก็บซ่อนความรู้สึกเห็นบ้างเหมือนเจ็ดดาวเลย อิสรภาพ ผัดวันประกันพรุ่ง อืม เรื่องฝังใจ ทุกอย่างดีขึ้น ถ้าคุณยังไม่เจอสิ่งที่คุณรักนะ คุณจะเจอในเดือนมีนาคม แต่ถ้าคุณเจอแล้วอ่ะ คุณจะทำสิ่งนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะ และ สิ่งที่คุณซ่อนมันอยู่แล้วไม่ได้บอกคนอื่นนะ คุณจะ ค่อยๆสร้างอิฐบล็อก ให้มันกลายเป็นความจริงได้เร็วมากขึ้น แต่จะต้องมีความสุขด้วยถูกไหม คุณจะได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะเดินออกมานะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคก็ได้ ยังยึดติดกับบางเรื่องอยู่หรือถ้าเลิกกันไปแล้วอะ ถ้ายังมีความเชื่อบางอย่างอยู่ที่ไม่โอเคอะ แล้วคุณไม่อยากดึงดูดมา คุณก็จะ ปลดปล่อยมันได้ รวมถึงการที่แบบ อยากจะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองนะ แต่ไม่ได้ลงมือทำสักทีอะ อันเนี้ยไพ่ก็บอกว่า ทำได้แล้วนะ ไม่ต้องผัดแล้วนะ ทำได้เลยนะ แต่ถ้าไม่ใช่คุณบอกว่ามีอยู่แล้วค่ะ แล้วทำอยู่อะ ไพ่ก็บอกว่า อย่าทำเยอะเกินไปนะ กินนอนให้เป็นเวลา กินอาหารที่ดีออกกำลังกายด้วยนะคะ มิฉะนั้นน้ำหนักขึ้นแน่นอนนะคะ อืม เห็นปะ เรื่องที่คุณฝังใจ เรื่องที่คุณปลดปล่อยไม่ได้อะ คุณจะปล่อยได้ คุณจะวางได้ คุณจะละได้ ทุกอย่างกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณ จักรวาลก็ผลักดันคุณด้วยเช่นกันนะคะ และไพ่จักรวาล อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ Clean it up by the book Soulmate พลังงานคู่รัก อาแฟนและ Loyal Heart ได้สำรับคือ Peace ค่ะ อืม เปิดแบบจุกๆ คุณจะได้ชำระล้างนะคะ อย่างที่น้องตาบอกว่าจะได้ปลดปล่อยพัฒนาการบางอย่างด้วยนะ รวมถึงจะเป็นเดือนที่ศึกษาหาความรู้แน่นอน และใครปรารถนาคู่รักอะ มีสิทธิ์ที่คุณจะเจอนะ ถ้าใครชวนคุณไปไหนคุณต้องไป ถ้าคุณอยากได้คนรักอะ แต่คุณไม่ได้ออกไปไหนอันเนี้ยไม่นับนะ ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ออกไปเจอกับเขาเช่นกันนะคะ อืม ไม่ใช่ว่าเออ ฉันอยากได้คู่รักนะ ฉันอยู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวจักรวาลก็ส่งมาที่หน้าประตูบ้านไม่ได้นะคะทุกคน ไม่เล่นแอป ไม่ทำอะไรเลย คุณก็จะไม่ได้เจอเช่นกันนั่นเองนะคะ อืม บางเรื่องที่คุณจะเครียดอยู่อะ โทษตัวเองอยู่ หรือว่าด้อยค่าตัวเองอยู่อะ คุณกำลังชำระล้างได้แน่นอนนะคะ ปัดเป่าได้แน่นอนในเดือนมีนาคม ใครที่ไม่เจอพลังงานคู่รักขึ้นมาสองใบ คุณได้เจอคนที่แบบจงรักภักดีกับคุณ และคุณก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์พอตัวเลยนะคะ ชีวิตต่อไปนี้ก็จะมีแต่สันติสุข สันติภาพ ผ่อนคลายได้ง่ายมากขึ้น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ยาวๆนะคะ อืม จิตใจที่สงบผ่องใสประภัสสรแน่นอนในเดือนมีนาคมนะคะ ใจเย็นมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีความก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้น ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ แล้วให้แนะนำ อยากจะแนะนำคุณว่าอะไรคะ เจ็ดเหรียญ หกถ้วยขึ้นมาสองใบอ่ะ passion กลับมา เงินกลับมา การลงมือทำกลับมานะคะ อะไรที่มันไม่ชัดเจนมันจะเปลี่ยนเป็น อืม ชัดเจน และพบเจอกับความสุขนะคะ ของคุณแน่นอน ใต้สำรับคือ The Chariot นะ อืม คุณทำสิ่งเนี้ยเพื่อคนที่คุณรักเสมอ ถ้าสมมติว่าคุณใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อใครคะ คุณก็จะบอกว่าเพื่อลูก เพื่อสามี เพื่อคุณพ่อคุณแม่ คนที่รักคุณมีอิทธิพลกับคุณเสมอ และความรักอ่ะ ก็สามารถขับเคลื่อนชีวิต ไปแบบสุดๆเสมอเช่นกัน ชนะทุกอย่างแน่นอนนะคะ รวมถึง เรื่องที่มันไม่ชัดเจนมันจะจบลง มันจะกลายเป็นคุณจะได้รับความสุขมากขึ้น แล้วก็ โฟกัสกับการ take action บางเรื่อง เจอกับอะไร ผ่านไปได้ฉลุย เอา how to บางอย่างจากจักรวาลมาได้นะคะ องค์ความรู้ ถ้าแก้อะไรไม่ได้ พูดไปเลยกับตัวเอง ให้ส่งมาเป็นคลิป ให้ส่งมาเป็นแบบไหนก็ได้ ที่คุณจะได้เจอ คุณจะเจอมันแน่นอนภายในอาทิตย์นั้นเลย นะคะ เพราะตาก็ขอเหมือนกัน อืม ทุกเรื่องผ่านไปได้แน่นอน เรื่องบางเรื่องที่ สับสน เหนื่อยล้า มันจะแปลเปลี่ยนเป็นความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือคนราศีกุมภ์ เรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้ในเดือนมีนาคม สิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ